ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สมาคมดำเนินงานอยู่ในช่วงปีที่สองของยุทธศาสตร์สมาคม ห้า ปี ซึ่งในปีนี้สมาคมก็ยังเน้นในการยกระดับศักยภาพของแกนนำชนเผ่าพื้นเมืองอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้สามารถที่จะทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาของชุมชน ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน นอกจากนั้นยังเห็นได้ว่ากลไกของเครือข่ายเผ่าที่เป็นสมาชิกของสมาคม ที่ยังสามารถมาร่วมสนับสนุนและติดตามการทำงานของสมาคมได้มากขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้มี สาม เครือข่ายเผ่าที่สามารถระดมทุนในการมาขับเคลื่อนงานของเครือข่ายเผ่าได้ด้วยตนเอง จะเห็นได้ว่ามีแกนนำสตรีที่ตัดสินใจมาเป็นแกนนำปกป้องสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมในระดับลุ่มน้ำ รวมถึงมีแกนนำเครือข่ายเด็กและเยาวชนต้นกล้าชนเผ่าพื้นเมือง ที่ได้ยกระดับมาเป็นกองเลขาให้แก่เครือข่าย และทำหน้าที่เป็นหน่วยจัดการและขับเคลื่อนงานของเครือข่ายที่นำโดยเยาวชน สามารถระดมทุนบริหารจัดการโครงการ เป็นวิทยากรและติดตามหนุนเสริมโครงการต่างๆ จนทำให้เกิดแกนนำเยาวชนและผู้นำชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองรุ่นใหม่ ที่ได้รวมกลุ่มได้สามารถขับเคลื่อนงานกิจกรรมของตนเองได้ จะขอเชิญชวนพวกเรามารับฟังความก้าวหน้าเล็กๆของกลุ่มเยาวชนเด็กและเยาวชนของม้งนะคะ
ปัจจัยที่ส่งผลให้ตัวหนูเองอยากจะลุกขึ้นมาเป็นนักกิจกรรม หรือว่าทำอะไรสักอย่างก็จะเป็นในเรื่องของโอกาสทางด้านการศึกษา แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างทางวัฒนธรรมของคนม้งค่ะ ที่เรายังมีโครงสร้างทางวัฒนธรรมที่ ริดรอนสิทธิของคนใดคนหนึ่ง หรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอยู่ รวมถึงโอกาสทางการศึกษาที่ทางกลุ่มคนรุ่นใหม่ในม้งปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้ทั้งๆที่มันควรจะต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องได้รับทำให้ อยากจะทำอะไรสักอย่างให้มันเกิดผลกระทบ หรือว่าให้มันเกิด power อะไรสักอย่างขึ้นมาไม่ว่าจะเล็กหรือน้อยในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสักด้านหนึ่งค่ะสองสิ่งนี้ก็เลยหนุนตัวหนูเองให้ลุกขึ้นมาเป็นนักกิจกรรมค่ะ
โดยในปีนี้สมาคมได้สนับสนุนปฏิบัติการในระดับพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชุมชน ครอบคลุม เก้า ประเด็น โดยพบว่ามีจำนวน สามสิบหก แห่งที่สามารถแก้ไขและจัดการปัญหาของชุมชนได้ และถูกเลือกให้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการที่ดีจำนวน สิบสอง แห่ง และอีก สาม แห่งได้ถูกยกระดับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ซึ่งแกนนำได้ยกระดับศักยภาพในทักษะการถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ และสามารถถ่ายทอดให้เกิดการขยายผลและผลักดันให้เป็นแผนของหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หก แห่ง และได้เข้าไปตรวจเช็คและแก้ไขข้อมูลแผนที่ของชุมชน ที่ได้มีการประชาคมกับชุมชน และได้นำข้อมูลไปรณรงค์สาธารณะ และประสานงานกับหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งผลให้เกิดการขยายแนวคิดนี้ให้แก่ชุมชนพื้นราบที่อยู่ในตำบลเดียวกันอีก ตอนนี้จะขอสมาชิกทุกคนนะคะ ไปรับฟังจากแกนนำในพื้นที่ถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นค่ะ
จากที่เรามีการพูดคุยในพื้นที่นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับของตำบลท่ากอนะครับ ที่มีหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่ายนะครับ เข้ามาสนับสนุนหนุนเสริมในกระบวนการเรื่องของการแก้ไขปัญหาป่าไม้ที่ดินนะครับ โดยได้รับการสนับสนุนนะครับจากสมาคม IMPECT ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่เข้ามาหนุนเสริม ไม่ว่าในเรื่องของงบประมาณแล้วก็มาให้ความรู้สร้างความเข้าใจให้กับในพื้นที่ของตำบลท่ากอโดยมีกระบวนการนะครับ ระวัดพื้นที่ทำกินให้กับพี่น้องในชุมชน รวมไปถึงในเรื่องของ แบ่งโซนพื้นที่ที่อยู่อาศัย พื้นที่ทำกิน พื้นที่ป่า เช่นป่าชุมชน ป่าใช้สอย ป่าต้นน้ำนะครับ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยนำไปสู่ในเรื่องของจัดทำฐานข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะให้ มีฐานข้อมูลที่ชัดเจนในการ จัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับณวันนี้เองเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปแล้ว ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท้ายสุดแล้วคือนะครับก็มีความคาดหวังว่าจะให้เป็นพื้นที่นะครับที่เป็นรูปธรรมนำสู่ข้อบัญญัติตำบล อันนี้คือสิ่งที่ได้คาดหวังไว้
สำหรับงานส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองนั้น ในปีนี้สมาคมได้เข้าไป ช่วยเหลือผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิจำนวน ยี่สิบห้า ราย ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้เป็นกลุ่มที่นักปกป้องสิทธิที่ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนงานสิทธิของชนเผ่าพื้นเมือง และยังเป็นกลุ่มที่เข้าไม่ถึงสิทธิและสวัสดิการของรัฐ ส่วนงานรณรงค์ระดับนโยบายนั้น สมาคมร่วมกับภาคีองค์กร ได้ร่วมรณรงค์นโยบายในระดับนานาชาติและระดับชาติที่เกี่ยวข้องกับชนเผ่าพื้นเมือง เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความหลากหลายทางชีวภาพ การผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบาย เรื่องนิยามผู้ทรงสิทธิ์ในมาตรา ห้า พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และกฎหมายส่งเสริมสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทย สำหรับในช่วงนี้จะขอเชิญชวนทุกท่านไปรับฟังถึงความคืบหน้าในการผลักดันกฎหมายส่งเสริมสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองได้ค่ะ
การผลักดันกฎหมายส่งเสริมสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นมาเน้นที่เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมเราได้ไปยื่น แสดงเจตจำนงขอให้ทางสภาผู้แทนราษฎรนำร่าง พระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยกลับขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง แล้วก็จนในที่สุดเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราก็ได้ไปชี้แจงหลักการและสาระสำคัญของร่างกฎหมายฉบับนี้ในที่ประชุมของสภาผู้แทนและในที่สุดเนี่ย ที่ประชุมได้มีการอภิปรายอย่างกว้างขวางส่วนใหญ่มีความเห็นด้วยกับร่างของเรานะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางผู้แทนคณะรัฐมนตรีก็ได้ขอแถลงนำร่างของเรากลับไปศึกษาพิจารณาภายใน หกสิบ วัน ต่อมาร่างกฎหมายของเราเนี่ยได้กลับเข้ามาสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหลังจากครม.มีมติรับทราบแล้วเนี่ยมาพร้อมกับร่างของรัฐบาลแล้วก็ฉบับอื่นรวมแล้วห้าร่างนะครับก็ในที่สุดเนี่ย ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาแล้วมีมติรับหลักการ ร่างทั้งห้าร่างแล้วก็มีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณากฎหมายขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับและเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการประชุมคณะกรรมาธิการครั้งแรก มีการจัดสรรตำแหน่งต่างๆที่จำเป็นแล้วก็มีการวางกรอบการทำงานพิจารณาร่างกฎหมายในระยะจากนี้ไปคาดว่าจะใช้เวลาอยู่ สองถึงสาม เดือนก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยครับ
สำหรับงานด้านข้อมูลนั้นสมาคมได้เอื้อให้เกิดการจัดทำข้อมูลพื้นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้มีการตรวจเช็คข้อมูลและมีการรวบรวมเพิ่มเติมในระดับเครือข่ายเผ่า รวมถึงได้มีการรวบรวมและจัดทำชุดประสบการณ์และบทเรียนการจัดการองค์ความรู้ของชนเผ่าพื้นเมืองและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ต่างๆของชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งสื่อเหล่านี้ได้ถูกนำไปสู่การ สร้างการเรียนรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจและสู่ระบบสื่อออนไลน์อีกด้วย ความก้าวหน้าเล็กๆที่เกิดขึ้นนี้มาจากการยกระดับศักยภาพขององค์กรให้บุคลากรสามารถเอื้ออำนวยและสนับสนุนการขับเคลื่อนงานในพื้นที่และการบริหารจัดการภายในทั้งระบบการเงินบัญชีการติดตามและประเมินผลการจัดเก็บข้อมูลองค์กรรวมถึงการเสริมสร้างความตระหนักแนวคิดการพัฒนาชนเผ่าพื้นเมืองที่ใช้ฐานวัฒนธรรมและมุมมองด้านเพศสภาพและการเสริมพลังให้แก่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง